ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของบ่ายโมงกันดีกว่าครับ เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้อะไรไงนิโคลัส มิเกลสันลงฝึกซ้อมที่เดนมาร์กฟื้นฟูร่างกายเตรียมที่จะรับฤดูกาลใหม่นะ โดยการนี้ทางด้านของนิโคลัส มิเกลสันฟูลแบ็กจากสโมสร โอ บี โอเดนเซ่ทีมในลีกสูงสุดของประเทศเดนมาร์กลงฝึกซ้อมฟื้นฟูร่างกายที่เดนมาร์กโดยการนี้ลูกโซ่ในวัย ยี่สิบสี่ ปีมีอาการบาดเจ็บจากการลงเล่นให้กับทางด้านของ โอ บี โอเดนเซ่ในช่วงท้ายของฤดูกาลที่ผ่านมาทำให้เจ้าตัวนั้นไม่มีชื่อนะฮะติดทีมชาติไทยช่วงคัดฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมาในครั้งนี้ ซึ่งเจ้าตัวนั้นก็ได้เดินทางมาเชียร์ทัพช้างศึกที่สนามในเกมพบกับทางด้านของสิงคโปร์ในครั้งนี้กันอีกด้วย ก่อนที่จะเดินทางกลับมาที่เดนมาร์กล่าสุดนั้นหลังเดินทางกลับมาจากประเทศเดนมาร์ก นิโคลัส มิเกลสันก็ได้เปิดเผยภาพการฝึกซ้อมเพื่อจะฟื้นฟูร่างกายเพื่อจะเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ทั้งนี้สำหรับทางด้านของมิเกลสัน มีข่าวลือนะว่าสองทีมจากไทยลีกทั้ง บี จี ปทุมและก็บุรีรัมย์พร้อมรับช่วงต่อในการดูแลนักเตะจากทางด้านของโอเดนเซ่และหวังดึงเจ้าตัวมาแสดงฝีเท้าให้กับทางด้านของถิ่นในประเทศไทยในครั้งนี้เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะอนาคตของทางด้านของโซ่ไนตรัส นิโคลัส มิเกลสันจะเป็นเช่นไรต้องรอลุ้นกันต่อไปนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงมาดามแป้งเคลื่อนไหวสองโพสต์หลังเกมรอบชิงชนะเลิศ บี จี ปทุมกับเมืองทองนัดเมื่อวานนี้ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำนายกสมาคมฟุตบอลไทยได้ร่วมพิธีมอบแชมป์ให้กับสโมสร บี จี ปทุมแมตช์รอบชิงชนะเลิศระหว่าง บี จี ปทุมกับเมืองทองที่สนามธรรมศาสตร์นัดเมื่อวานนี้หลังเกมดังกล่าวเนี่ยมาดามแป้งก็ได้โพสต์แรกนะฮะแสดงความยินดีกับ บี จี ปทุมที่คว้าแชมป์หน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรได้ในครั้งนี้และก็ระบุแคปชั่นนะว่าแสดงความยินดีกับ บี จี ปทุมแชมป์ศึกวอลเลย์บอลคัพ สองพันยี่สิบสี่ จากนั้นเช้าวันนี้มาดามแป้งก็ได้โพสต์ข้อความที่สองระบุว่าคนที่ไม่เคยทำผิดพลาดเลยคือคนที่ไม่เคยพยายามลองทำสิ่งใหม่ๆเลยต่างหากนะจงอย่ากลัวความผิดพลาดเพราะมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆในครั้งนี้สวัสดีเช้าวันจันทร์ค่ะนะผมเป็นว่างานนี้ก็มีสองโพสต์ที่มาดามแป้งได้โพสต์ล่าสุดนะฮะก็ไม่รู้จะสื่อถึงอะไรหรือเปล่าไหมงานนี้ยังไม่มีใครรู้แต่ที่รู้นะฮะมาดามแป้งนี้เวลาทำงานทำจริงเล่นจริงเจ็บจริงนะฮะไม่ใช่ตัวแสดงแทนก็ฝากไปติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะไทยกันต่อไปนะเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงงานนี้ด่วนเลยนะกวินธรรมสัจจานันท์นายด่านทีมชาติไทยประกาศนะฮะ ทางด้านของอำลาเมืองทองในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของยุติเส้นทางอาชีพลูกหนังอำลาแฟนเมืองทองทันทีเมื่อกวินธรรมสัจจานันท์นายด่านทีมชาติไทยเจ้าของฉายากวินบินได้ประกาศที่จะอำลาฟุตบอลอาชีพอย่างเป็นทางการโดยตองกวินได้โพสต์ข้อความระบุนะว่าวันนี้ถึงเวลาที่ผมจะอำลาการเล่นฟุตบอลอาชีพแล้วผมได้ใช้ชีวิตกับการลงแข่งขันฟุตบอลอาชีพตลอด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาการลงเล่นแมตช์สุดท้ายให้กับเมืองทองเป็นความทรงจำที่มีค่าในครั้งนี้เรานั้นร่วมเดินทางด้วยกันมาตั้งแต่การต่อสู้เพื่อจะขึ้นสู่ลีกอาลีกหนึ่งนะฮะจนถึงปัจจุบันขอขอบพระคุณผู้ใหญ่โค้ชทุกท่านในทุกช่วงเวลาของชีวิตลุงประวิคุณแป้งและคุณอัยวัฒน์ก็ให้โอกาสผมตลอดเวลาที่ร่วมงานในสโมสรเมืองทองท่าเรือและก็บริเวณรวมถึงอาอานิตเศรษฐาที่ผมเคารพรักขอบคุณทีมชาติไทยบ้านที่อยู่ในใจผมเสมอผมเนี่ยเหมือนได้เกิดที่นี่ได้ทำความฝันของเด็กผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลการได้เป็นตัวแทนของคนไทยออกไปแสดงตัวตนบนความเป็นชาติไทยกว่า หกสิบเก้า แมตช์ที่ลงเล่นให้กับทีมชาติไทยชุดใหญ่เป็นสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตของผมขอบคุณแฟนบอลทุกคนทุกสโมสรแม้ผมไม่อาจจะรู้จักพวกคุณทั้งหมดได้แต่พวกคุณคือเพื่อนที่อยู่ด้วยกันนานที่สุดของพวกเรานักฟุตบอลเมื่อนึกถึงพวกคุณมันมีแต่รอยยิ้มและก็กำลังใจคุณคือพลังยิ่งใหญ่ที่สำคัญในการขับเคลื่อนฟุตบอลไทยเช่นกันขอขอบคุณคนไทยทั้งที่รู้จักผมมานานแล้วหรืออาจจะยังไม่รู้จักผมผมขอให้ทุกช่วยทุกคนนั้นช่วยกันสนับสนุนติดตามสานต่อกีฬาแห่งจิตวิญญาณในครั้งนี้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเราต่อไปขอบคุณสมาคมฟุตบอลบุคลากรฟุตบอลสื่อมวลชนทุกท่านที่ร่วมโตเคียงเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันขอกำลังใจให้กับพวกเราได้พัฒนาวงการฟุตบอลให้แข็งแกร่งตั้งแต่รากฐานและก็เติบโตยิ่งขึ้นไปขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนทั้งในทีมชาติและก็สโมสรที่ร่วมกันต่อสู้ด้วยกันมาทั้งมิตรภาพรอยยิ้มเสียงหัวเราะจะเป็นความทรงจำที่ดีตลอดไปขอบคุณลูกศิษย์ทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ทุกคนที่ผมมองไปที่พวกคุณหรือทุกครั้งที่ผมมองไปที่พวกคุณเนี่ยผมเห็นตนเองในวัยเด็กพวกคุณคือเงาสะท้อนในตัวของผมและนั่นก็เป็นหนึ่งในแรงผลักดันให้ผมพร้อมพัฒนาตัวเองต่อไปฐานะผู้ถ่ายทอดสุดท้ายแล้วพ่อแม่พี่ชายและครอบครัวที่ทำให้ผมได้รู้จักฟุตบอลและก็สนับสนุนเคียงข้างกันมาตลอด สามสิบ กว่าปีผมก็กล่าวกราบขอบพระคุณหัวใจของลูกชายคนนี้และก็ความภาคภูมิใจที่เกิดเป็นลูกของพ่อกับแม่ครับที่กล่าวไปผมตัดสินใจเป็นอย่างดีแล้วและก็พร้อมที่จะเป็นหนึ่งในแรงขับเคลื่อนพัฒนาฟุตบอลไทยต่อไปหวังว่าผมได้สร้างความทรงจำที่ดีและก็แรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนที่ดีตลอดระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาไม่มากก็น้อยครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ลงท้ายกวินธรรมชนัน สิบเจ็ดทับหกทับหกเจ็ด ในครั้งนี้ โอ้โห เป็นว่างานนี้ยาวหน่อยนะฮะ แต่ถือว่าทำเต็มที่นะผม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อแฟนบอล และก็เพื่อทีมชาติไทยในสไตล์ของกวินบินได้นั่นครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ แมสซี่เจโพสต์เคลื่อนไหวแล้วหลังคว้าแชมป์แรกกับทางด้านของ บีจี ปทุม โดยแมสซี่เจชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ตัวดังตัวเก่งของทีมชาติไทย ผงาดในการคว้าแชมป์แรกกับทางด้านของ บีจี ปทุม หลังเอาชนะเมืองทองในศึกฟุตบอลอารีโวคัพรอบชิงชนะเลิศล่าสุดนั้นชนาธิปสงกระสินเคลื่อนไหวโพสต์ภาพบรรยากาศหลังในการคว้าแชมป์พร้อมกับแคปชั่นฉลองแชมป์กับ บีจี ปทุมสำหรับเป้าหมายแชมป์ต่อไปในฤดูกาลหน้าของชนาธิปสงกระสินจะต้องเบียดแย่งแชมป์ไทยลีกกับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในครั้งนี้นั่นอีกนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรงานนี้เหนื่อยหน่อยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมาโกโตะเทกุนะโมริปลื้มใจหลังพาบีจีซิลแชมป์ลีกคัพสมัยแรกในครั้งนี้ โดยการนี้ทางด้านของมาโกโตะเทกุนะโมริกุนซือบีจีปทุมกล่าวหลังนำลูกทีมเฉือนชนะเมืองทองไปได้หนึ่งต่อศูนย์ในฟุตบอลรีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบชิงชนะเลิศณเมื่อวันที่ผ่านมาณมสนามธรรมศาสตร์รังสิตสเตเดียมโดยการนี้ทัพเดอะแรบบิทเนี่ยได้ประตูชัยจากทางด้านของธีรศิลป์แดงดาศูนย์หน้าทีมชาติไทยในวัย สามสิบหก ปีที่ยิงใส่ทีมเก่าอย่างทางด้านของเมืองทองในช่วงนาทีที่ เก้าสิบ บวก แปด ทำให้ บีจี ปทุมนั้นซิลแชมป์รายการนี้ได้เป็นสมัยแรกของสโมสรและถือเป็นการคว้าครบทุกแชมป์ในประเทศไทยในครั้งนี้กันอีกด้วยหลังเกมเทกุซังกุนซือชาวญี่ปุ่นของ บีจี ก็เป็นการเกมที่ยากที่จะกดดันเกมเกมหนึ่งของเราสุดท้ายทุกคนก็พยายามจะช่วยกันเล่นช่วยกันไล่และเราก็ไม่ได้ประตูชัยในช่วง เก้าสิบ นาทีตอนแรกเนี่ยเราเนี่ยเล่นในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง อยู่นะพอเรานั้นกำลังจะได้จุดโทษแต่เราเองนั้นก็ไม่ได้ซึ่งตอนแรกผมก็เปลี่ยนระบบมาเป็น สี่ สาม สาม เพื่อที่จะเล่นหลังลายมากขึ้นแต่พอเราไม่ได้ลูกโทษนั้นก็ทำให้เราเนี่ยต้องเล่นแผนเดิมต่อไปแต่ก็ต้องขอบคุณผู้เล่น บี จี ที่ต่อให้เราเล่น สิบ คนถึง สิบเอ็ด คนคือผู้เล่นที่เยอะกว่าแต่ทุกคนก็ยังคงเล่นเป็น บี จี และเล่นตามที่ผมติวแท็กติกตั้งแต่แรกในครั้งนี้สุดท้ายต้องขอขอบคุณแฟนๆที่คอย support พวกเรามาโดยตลอดทั้งฤดูกาลในครั้งนี้แชมป์ปีนี้ก็เป็นถ้วยแรกของสโมสรต้องขอบคุณแฟนบอลที่ตามเชียร์พวกเราในเกมนี้กันด้วยเทกุซังได้กล่าวปิดท้าย สำหรับหน้าของทางมาโกโตะเทกุนะโมริพาบีจีปทุมนะฮะคว้าแชมป์ไปแล้วมากถึงสองรายการได้แก่ไทกินไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพ สองพันยี่สิบสอง และก็รีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้นั่นครับโอ้โหเป็นว่างานนี้เทกุซังนะฮะไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นต้องรอดูกันต่อไปนะฮะว่าจะได้อยู่คุมทีมต่อไป ยาวๆหรือไม่และนี่ก็เป็น ข่าวด่วนช่วงบ่ายโมงฟุตบอลไทยประจำวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ